Look into your eyes, I see myself holding close to you. Wherever I go, I will never find someone like you. So much love tonight, I know that feels so right. So special, you and I. You make my world go round and round. Falling to you, I fall into you. All I ever wanted to be with you. Love is for you, my love is for you. You are my everything in my life. Falling to you. You're the only one. My love is for you.
ฝากรักไว้ที่ท้ายครัว ตอนที่สิบ
เป็นยังไงบ้าง
ขอโทษครับ ผู้ชายไปแล้วครับ ผู้หญิงคนนี้ให้ผมมาสี่ร้อยหยวนครับ
เอานี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย
คุณรู้จอมเป๊ะ
ฮะเออ
คุณมาทำอะไรที่นี่คุณจะเล่นพิเรนอะไรอีก
อุ้ย หืม เออ อืม
เออเออ งั้นไปเราสองคนคุยกันหน่อยนะไปไปเถอะไปไป
มาดูงานเป็นการส่วนตัว มาเรื่องงานทำไมไม่ได้เลยไง แล้วฉันบอกเธอกี่ครั้งแล้วว่าห้ามเรียกฉันว่าคุณลูกจอมเป๊ะ
มาดูงานเป็นการส่วนตัว
หืม อืม
หลอกเด็กเหรอคะ ไม่ใช่ว่าคุณตามฉันมาทั้งวันหรอกนะคะคุณคิดจะทำอะไรเนี่ย
ฉัน ฉันยังไม่ได้ถามเธอเลยเธอบอกว่าจะไปอบรมไม่ใช่เหรอทำไมเธอต้องไปออกเดทกับผู้ชายล่ะ ทิ้งงานทิ้งการนิสัยไม่ดี
ฉันจะอบรมหรือเปล่าฉันจะอบรมกับใครฉันจะไปออกเดทกับใครนั่นเป็นเรื่องของฉันเกี่ยวอะไรกับคุณคุณมีสิทธิ์อะไรมายุ่งเรื่องฉันน่ะ
ฉันมีสิทธิ์นะเพราะว่าฉัน
เพราะ
เพราะเพราะว่า เพราะว่า
เพราะว่าอะไร
ในขนมสายไหมมีดีน้ำตาลน่ะ
ฮะ
ดีน้ำตาลมันหวานเกินไปกินแล้วจะเป็นเบาหวานน่ะ
ช่างเถอะ เล่นมาทั้งวันฉันก็เหนื่อยแล้ว ฉันขี้เกียจเถียงกับคุณ
อย่าเพิ่งไปสิ ฉันยังพูดไม่จบเลยนะ ถ้าเธอชอบยิงธนูฉันจะช่วยฝึกให้ ถ้าเธอชอบเซลฟี่ฉันจะไปเรียนถ่ายรูป ถ้าอยากออกเดทกับผู้ชายอีกแล้วก็ ขอให้เป็นฉันเถอะ
ลู่จิ้น คุณชอบฉันใช่ไหม
ใช่
เป็นเขาเป็นเขา เขานี่แหละครับ
อุ๊ยอุ๊ย
นี่คือคุณลู่จิ้นประธานแห่งเจิ้งหงกรุ๊ป
ประธานลู่คะโปรดชี้แนะด้วยนะคะเราจะตั้งใจปรับปรุงค่ะไม่ทราบว่าประธานลู่มาตรวจสอบงานเป็นการส่วนตัวนี้มีแผนการลงทุนหรือเปล่าคะ
ใช่ครับคุณมีข้อเสนอแนะอะไรบอกพวกเราได้นะครับ
ประธานลู่
คุณมีคำสั่งอะไรแจ้งเรามาได้เลยนะคะ
อ้าวประธาน
ประธานลู่
ลู่ประธาน
ประธานลู่
ประธานลู่ค่ะ
ประธานลู่ เออคุณมีแนวคิดอะไรบอกเราได้เลยนะครับ
ประธานลู่ค่ะ
ดีอยู่แล้วล่ะ พรุ่งนี้นะ คือฉันเหนื่อยแล้ว
อ๋อ
พรุ่งนี้แล้วกัน
ประธานลู่ประธานลู่เดี๋ยวก่อนสิ
I will never let you go 'cause you're the one. I can give you all my love and show you everything.
ตื่นได้แล้วเลิกนอนได้แล้วไปทำงานเถอะฉันซื้อข้าวเช้ามาให้แขวนไว้หน้าประตูอย่าลืมกินล่ะ บ๊ายบาย
Baby, this is real, this is real. You have no clue how much I love you. I fall in love, in love, in love with you. I can't stop thinking about you 'cause you got me, baby. I miss you more and more. Can't get enough of you, baby.
You're the only one I love. You're the only one I wanna love, baby. Please don't.
กูเซิงหนาน
อืม
เธอสายอีกแล้วนะ
ไม่ใช่ค่ะอาจารย์อีนี่เพิ่งเก้าโมงเองนะคะ
เห็นแล้วใช่ไหมทุกคนมากันตั้งแต่แปดโมง ถ้ามีใครมาเก้าโมงเหมือนเธอ งั้นก็ไม่ต้องทำงานในห้องครัวแล้ว
แต่ว่าเวลาทำงาน
นี่อาจารย์กู้เราไปดึงเส้นดำหลังกุ้งออกกันดีกว่านะ
เดี๋ยวก่อน
ฮะ
ตาหลาปาเส้นดำนั่นนายดึงไปนะคราวที่แล้วให้เธอดึงฉันต้องให้คนอื่นมาทำใหม่อีกรอบถ้าเสิร์ฟไปแบบนี้ จะไม่ให้แขกร้องเรียนได้ยังไง
อาจารย์อีคะ
อย่าไปต่อปากต่อคำ
คุณมีอะไรไม่พอใจฉันก็พูดมาตรงๆเลยค่ะ
ไม่ทันแล้ว
ก็ เธอใช้เส้นสาย ฉันจะกล้าไม่พอใจเธอได้ยังไง
คุณหมายความว่ายังไงคะคุณให้ฉันปอกซันเย่าหรือไม่ก็หั่นหัวหอมทุกวันถ้าฉันใช้เส้นสายจริงฉันต้องอดทนกับคุณด้วยเหรอคะอาจารย์อีฮะ
กูสังนานกูสังนานเธอจะโวยวายอะไรแต่เช้าอ่ะฮะใครทำให้เธอโมโหอีกแล้วเหรออุ้ย
ผู้จัดการเซิน
เอ่อคือเอ่อทุกคนก็เงียบๆกันหน่อยนะ วันนี้ประธานเฉิงนะมีเรื่องจะมาประกาศให้ทุกคนฟัง
ประธานกรรมการเจิ้งหงกรุ๊ปที่ได้ซื้อโรงแรมไปช่วงนี้จะมาตรวจสอบโรงแรมด้วยตัวเอง การประเมินที่สำคัญอย่างหนึ่งคือฝีมือทำอาหารของห้องครัวเราผมกับผู้จัดการเซินตัดสินใจแล้วว่าเพื่อให้ลูกค้าเก่าและใหม่พึงพอใจในความต้องการของอาหารเพิ่มมากขึ้นหลังจากการตรวจสอบในครั้งนี้พวกเราจะเลือกหัวหน้าเชฟคนใหม่
อาจารย์อีก็เป็นหัวหน้าเชฟมาตลอดยังจะเลือกอะไรอีกล่ะทำเสมือนเลือกตั้งประธานาธิบดีเชียว
นี่
เอ่องั้นถ้าต้องเลือกจริงๆละก็นะ ฉันโหวตอาจารย์อีละกันผมโหวตกู้เซิงหนาน กับอาจารย์อีคนละคะแนน
เรื่องนั้นน่ะไม่ใช่แบบนั้นครั้งนี้เราเอ่อไม่เหมือนกับเอ่อการเลือกตั้งครั้งก่อนๆนะ
ฮะ จะเล่นอะไรตุกติกอีกแล้วสินะ
เออเออ จริง ไม่ใช่จริงแบบเหมือนก่อนแล้วนะมีประธานเฉิงเป็นผู้นำคือเออ
เรามาพูดเรื่องตอนนี้ดีกว่า เชฟทุกท่านวันจันทร์หน้าเตรียมเมนูใหม่ของตัวเองมาหนึ่งอย่าง ไม่มองที่ประสบการณ์มองเพียงความสามารถเราจะเปิดให้เลือกอิสระเมนูใครถูกกำหนดให้เป็นเมนูสำหรับงานเลี้ยงประธานกรรมการครั้งนี้คนนั้นจะได้เป็นหัวหน้าเชฟคนใหม่
เออคือ
คุณมีคำถามอะไร
คือว่าผม เออ
เชฟทุกคนสามารถเข้าร่วมแข่งและประเมินได้
<laughs> ผมขอสละสิทธิ์ได้ไหม
ได้ครับ ถ้างั้น สู้ๆนะทุกคน
อืม
เออ สู้ๆนะสู้ๆ
อืม อืม ฮัลโหล
ฮัลโหล นี่ฉันเอง
มีอะไรคะ
เออเธอเลิกงานกี่โมงอะ
วันนี้น่าจะไม่เร็วค่ะมีธุระอะไรหรือเปล่า
เลิกงานเร็วหน่อยไม่ได้เหรอ ฉันจะกลับไปรอกินข้าวกับเธอ
อ๋อฉันจะพยายามแล้วกันค่ะ
Yes เออฮัลโหล ฮัลโหล อ้าวอาจารย์กู้ ยังไม่กลับอีกเหรอ
เอออ๋อนายกลับไปก่อนเถอะฉันคิดเมนูอาหารอีกหน่อย
อ๋อได้สิ
หิวหรือยังคะ
หิว
มาเป็นหนูทดลองชิมหน่อยสิ
อืม อย่านะ อุตส่าห์ตั้งใจทำ อย่าให้เสียของแบบนี้สิ
คุณมาเร็วดีนะคะ
กลัวว่าเธอจะทำเสียของน่ะ
คุณกลัวอาหารจะเย็นจนไม่อร่อยใช่ไหมล่ะ
ฉันน่ะเคารพอาหารเสมอ
โรงแรมจะมีการแข่งขันหัวหน้าเชฟคนใหม่ต้องออกแบบเมนูอาหารเอง นี่คือจานหลักจานแรกของฉัน บีฟเวลลิงตัน
อ๋อ
ฉันไม่ได้คิดเล็กคิดน้อยแบบนั้นนะคะ ฉันแค่อยากพิสูจน์ว่าการตัดสินใจของฉันถูกต้องแล้ว มาตรฐานแรกของวัตถุดิบคือความสดใหม่
อืม บีฟเวลลิงตัน เป็นอาหารที่สามารถทดสอบทักษะการปรุงอาหารของเชฟตะวันตกได้ ห่อด้วยแป้งพายกรอบเธอจะมองไม่เห็นว่าด้านในสุกแค่ไหนจึงยากที่จะควบคุมความร้อนถ้าอบนานเกินไป เนื้อก็จะสุกเกิน ถ้าอบน้อยไป ข้างในก็อาจจะยังดิบอยู่ จะสำเร็จหรือว่าล้มเหลวเธอจะต้องหั่นออกมาเธอถึงจะรู้ ความยากอยู่ที่ มีสูตรแต่ไม่มีกฎ เพราะฉะนั้น จะสำเร็จหรือว่าล้มเหลวก็ขึ้นอยู่กับ ความรู้สึกของเชฟ
ได้ นักชิมตัวยงนี่ งั้นขอเชิญนักชิมช่วยฉันชิมสเต็กเนื้อหน่อยได้ไหมคะ
ได้สิ
อ่ะ เป็นไงบ้างคะ
เยี่ยมมากเลย
ฉันไม่ได้ถามความรู้สึกของคุณ ฉันถามถึงความรู้สึกของแม่คุณ ประธานเจิ้ง
<coughs> แม่ฉันเหรอ
อืมอืม หอยเป๋าฮื้อน้ำแดง
อืม
อืม
สองวันมาเนี่ย ฉันไม่ได้กินดีๆ ไม่ได้นอนดีๆเลย ความรู้สึกคือ เหนื่อยนิดหน่อย
อืมฉันเข้าใจค่ะประธานลู่คุณพักผ่อนให้เพียงพอพักผ่อนเสร็จแล้วค่อยบอกฉันว่าประธานเจิ้งชอบอะไรกันแน่ดีไหมคะ
อืม แล้วจะมีของหวานให้กินไหม
คุณอยากจะกินของหวานอีก
ดูเหมือนฉันจะได้ยินความรำคาญจากน้ำเสียงของเธอด้วยนะ มีความรำคาญบ้างไหม
ไม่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 มีค่ะ ฉันหมายถึงอีกเดี๋ยวจะทำให้ค่ะ
<laughs> งั้นก็ดีแล้ว อาหารของเธอวันนี้ สำหรับฉันแล้วอะนะ
อืม
สมบูรณ์แบบ แต่ว่า
แต่ว่าอะไรคะ
แต่ว่า เธอเรียกฉันมาชิมอาหารถือว่าเธอโกง
หืม
นี่เหมือนกับเธอเรียกครูที่จะออกข้อสอบมาติวให้ก่อนสอบน่ะถูกไหม ครูที่จะออกข้อสอบไม่มีใครเข้าใจแม่ฉันมากกว่าฉันหรอก
แต่ว่าอาจารย์ลู่คะ ถ้าคุณไม่สอนฉัน ฉันคงแพ้การคัดเลือกแน่ๆถ้าฉันแพ้การคัดเลือกแล้ว ฮ่าก็คงต้องถูกอาจารย์อีกดขี่ต่อไป ไม่แน่อาจจะถูกบีบให้ลาออกก็ได้ ล้มครั้งนี้ก็จะลุกขึ้นมาไม่ได้อีก เชฟหญิงตัวน้อยๆนี้ต้องถูกตัดไฟตั้งแต่ต้นลมแบบเนี้ย ทนได้เหรอ ทนไม่ได้ใช่ไหมคะ
ช่วยต้องช่วยสิ ในเมื่อเธอเป็นนักเรียนก็ต้องทำท่าทีแบบนักเรียนสิ
อืม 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 อาจารย์คะ
อืม
อืม
เออ
ตอนนี้เหมือนนักเรียนพอไหม
ช่วยออกห่างจากอาจารย์หน่อยได้ไหม
อืม ได้ค่ะอาจารย์
แบบนั้นก็ห่างไป เอองั้นรินไวน์ให้ฉันสักขวดหนึ่งสิ
อืม
เออหมายถึงแก้วหนึ่งก็พอ ไวน์อะไรก็ได้ อืม อืม โอ้พอละ
อืม อืมอืม
อื มหอมมาก
อืม
เออเดี๋ยวเธอ
คุณยังต้องการบริการอะไรอีกไหมคะหืม หืม
ฉันว่าพอแล้วล่ะ
ฉันก็ว่างั้น
เรามาเข้าเรื่องกันเลยนะ
ดีค่ะ คุณบอกว่าอาหารของฉันไม่สมบูรณ์แบบ เพราะจัดจานไม่ประณีตหรือว่ารสชาติยังไม่ดีพอเหรอคะ
ความหมายของความไม่สมบูรณ์ของฉันก็คือเพราะว่าอาหารของเธอเหล่านี้น่ะมันสมบูรณ์แบบเกินไปสีรสกลิ่นดีไปหมด เปลี่ยนคำอธิบายกันแล้วกันนะมันเหมือนกับมาตรฐานของโรงแรม เอ่อมิชลินเลย
แบบนั้นไม่ดีเหรอคะ ฉันคิดว่าบุคคลที่ประสบความสำเร็จแบบประธานเจิ้งน่าจะต้องการรสชาติอาหารที่สมบูรณ์แบบ
อืม แต่ว่าบนโลกนี้น่ะ ไม่มีอะไรที่สมบูรณ์แบบหรอกนะ ฉัน แม่ฉันน่ะหย่ากับพ่อฉันตั้งแต่ฉันยังเด็ก <laughs> แล้วพ่อฉันไม่ได้ให้เงินพวกเราแม้แต่แดงเดียวเขาทิ้งเราไป แม่ฉันจึงใช้เงินเก็บทั้งหมด เริ่มสร้างธุรกิจที่แข็งแกร่งขึ้น ค่อยๆก้าวไป จนกระทั่งสร้างเป็นเจิ้งหงกรุ๊ป มาจนถึงวันนี้ ใช้เวลาไปหลายปี แม่ถึงทำให้เจิ้งหงกรุ๊ปประสบความสำเร็จได้ เพราะงั้นในสายตาคนนอกจะมองว่าแม่น่ะเป็นผู้หญิงแกร่ง เป็นผู้หญิงที่เก่งแต่ว่า จริงๆแล้วน่ะ ไม่มีใครเข้าใจถึงความยากลำบากที่อยู่เบื้องหลังของแม่ได้แม่มาจากไม่มีอะไรจนรุ่งเรือง แม่ยอมลำบาก เพื่อจะได้พบกับความสำเร็จ แม่เคยตกต่ำมาก่อน เคยเจ็บปวดมาก่อน ชีวิตคนเราเน่ะไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบหรอก
ไม่คิดว่าแม่คุณจะเคยผ่านเรื่องแบบนี้มาด้วย
ต่อให้ทำอาหารที่สมบูรณ์แบบ แต่ถ้าไม่มีรสชาติที่สัมผัสได้ถึงจิตใจของคนจริงๆก็จะสูญเสียความหมายของมัน
เหมือนฉันจะเข้าใจแล้วค่ะ
<laughs> โอเคอาจารย์สอนได้แค่นี้ล่ะที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับความเข้าใจของนักเรียนแล้ว
อืม
ขอให้ประสบความสำเร็จ
ขอให้ฉันประสบความสำเร็จค่ะ
เออฉันอิ่มแล้วอ่ะให้ฉันไปส่งนะเป็นทางผ่านพอดี
อืม ไม่ครับบอสผมว่าบ้านนี้มันเก่าไปนะครับเก็บเสียงก็ไม่ดีคุณจะนอนหลับได้เหรอ
นายไม่รู้สึกเลยเหรอว่าที่นี่มันอัศจรรย์แค่ไหน มันให้ความรู้สึกสบายใจอย่างบอกไม่ถูกเลย
ความรู้สึกสบายใจเหรอผมไม่รู้สึกนะครับเพราะว่าถ้าผมอยู่ที่นี่ต้องเป็นโรควิตกแน่ๆทุกวันผมคงคิดว่าผมต้องขยันแค่ไหนถึงจะย้ายออกไปจากที่แบบนี้ได้เก่าเหลือเกิน
นายพูดถูก ตัวนายขาดแค่ความกังวลนี่เหรอถ้าฉันให้นายเช่าห้องข้างๆแล้วใช้สภาพแวดล้อมกระตุ้นความขยันของนายล่ะนายจะว่าไง
เออเออ เออ <laughs> ไม่เอาไม่เอาครับไม่ต้องถึงขนาดนั้นหรอกเกรงว่าสภาพแวดล้อมนี้คงกระตุ้นความขยันผมไม่ได้ที่กระตุ้นความขยันผมได้คงมีเพียงคฤหาสน์หลังใหญ่ของคุณมากกว่า <laughs>
<laughs> เจ้าคนตัดไม้
คนธรรมดาครับ
ช่างเถอะ ส่งมาให้ฉัน นายจำรหัสได้ไหม
วันเกิดของคุณไม่มีทางลืม
อืม เดี๋ยวขึ้นไปบนห้องฉันจะโยนคีย์การ์ดลงมาให้
คีย์การ์ดอยู่ที่ผมแล้วครับคุณไม่ต้องโยนลงมาเอ่อคุณอยู่อย่างสบายใจก็พอแต่ผมขอเตือนไว้ก่อนนะสบายใจได้ไม่กี่วันหรอกประธานกรรมการใกล้จะกลับมาแล้วก่อนที่เธอจะกลับมาผมว่าคุณน่าจะเอ่อ
อยู่ได้นานแค่ไหนก็แค่นั้น
ครับงั้นผมไปแล้วนะครับมีเรื่องอะไรโทรหาผมนะครับ ตามสบาย <laughs> ไปละ
ผู้จัดการเฉิง
ประธานลู่ เพิ่งกลับมาเหรอครับ
บังเอิญจังนะ เราเจอกันที่นี่อีกแล้ว
ตอนนี้คุณซื้อกับข้าวเองทุกวันเลยนะครับ
<laughs> มาหากู้เซิ่งหนานเหรอ
อ๋อครับ
เธอไม่อยู่บ้าน
ฮะ
เธอออกไปแล้วตั้งแต่เช้า เธอสะพายเป้ใบใหญ่ออกไปด้วยอ่ะนะ ไปชั่วโมงกว่าแล้วยังไม่กลับง่ายๆหรอก อย่ารอเลยส่วนไอ้เนี่ยฉันจะเก็บไว้ให้เธอเอง
เออประธานลู่
พี่จือเชียน
อ้าวเฮ้ย
เซิงหนาน
พี่มาทำอะไร
โอ้โห
เธอไม่ได้ไปข้างนอกเหรอ
เขินเลย
ไปข้างนอกเหรอ
ฮะ
เปล่านี่โรงแรมเปลี่ยนวันหยุดฉันก็เลยอยู่บ้านทั้งวันใครบอกมา อืม อืม
เย้
อายุปูนนี้แล้วคุณยังเล่นเป็นเด็กอยู่อีก
อ๋อฉันดูผิดนะเมื่อเช้านี้ฉันเห็นคนคนหนึ่งรูปร่างเหมือนกับเธอสะพายเป้ใบใหญ่เดินจากทางนั้นไปทางนี้อ่ะ
โธ่เออนั่นมันลุงจาง ลุงจางใส่อันนี้ด้วยเหรอคะ
อืม
ฮะปกติที่ไหน
งั้น
เออ
ขึ้นไปก่อนเถอะฉันจะไปซื้อน้ำส้มสายชู
ฉัน อืม
นายขึ้นไปก่อนเลยนะ ฉันก็จะเข้าไปนะ แม่ดันกลับมาซะได้ ช่วยแฮปสะดุด เกือบไป อืม
อะ
เธอดูให้ดีนะ
ฉันจะตัดให้พวกคุณนะ
ประธานลูก ถึงคุณจะเป็นเจ้านายผม แต่ที่นี่ไม่ใช่จือจริง
อืมนายอยากจะพูดอะไร
เซิ่งหนานเป็นเพื่อนเล่นกับผมตั้งแต่เด็ก เหมือนเรื่องสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก
นั่นมันผ่านมาแล้ว อนาคตของเซิ่งหนานมีแค่ฉันคนเดียว
คุณจะอยู่ข้างบ้านเซิ่งหนานตลอดไปเลยเหรอ
ไม่ว่าอย่างไงถ้าฉันยังอยู่ นายก็ต้องตกกระป๋อง
อืม อืม
อืม
อืม อืม พวกคุณสองคนเนี่ย ปิ๊งกันเหรอ
อืมอ๋อ กินเถอะ
เออ อืม
อืม อุ้ยเลอะ ปากเลอะ ไม่ทันมัน ขอโทษมีของส่วนตัว
อืม
อ่ะเช็ดให้อุ๊ยไม่ทันเกลี่ยไปซะละนิดนึงก็
เดี๋ยว
อ๋อ
ยังดีอืม อร่อย ไม่มีอะไรจ้า
ไม่มีอะไร
อืม
ไม่มี
เออ พวกคุณไม่กินกันเหรอ
เดี๋ยวกินจ้า
กินสิ มากินชิ้นนี้นะ
เฮ้ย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 
เออเออเออนี่ ทำอะไรอ่ะ
เราเล็งแค่ก้อนเดียวกันอยู่
อือฮึ
แต่ฉันชอบชิ้นที่เธอตัดให้ชิ้นนี้นะ กินเค้กต้องใช้ส้อมด้วยเหรอ ฉันโตเมืองนอกยังใช้มือเลย
เนี่ย
อืมต้องกินคำใหญ่ๆ
อุ้ย
อืมคำใหญ่ๆ
ได้ดิคำใหญ่ฉันก็กินเป็น
อ๋อ
โอ้
เฮ้ย
หมดเลย
คุณไม่ติดคอเหรอ
ขอน้ำ
I can't tell if this is real love, but I know how I feel.
be very honest with you, love, I wanna get close to you. I don't know how you can take it, but I keep on thinking about you. You're beyond a man ever since I saw you smiling at me. Your smile, maybe I'm just falling to you. You don't need to say anything special, 'cause I'm pretty sure you're out of mind, dude, has falling soft during the night on me. So naturally, like we're meant to be together. That's how I see it, though it seems endlessly. Can you tell how much my love is pure? You can buy it wholesale. To be very honest with you, love, I wanna get close to you. I don't know how you can take it, but I keep on thinking about you. You're beyond a minute first since I saw you smiling at me. Your smile, baby, I'm just falling to you.